ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตร Microsoft Excel สำหรับการตลาดนะครับสำหรับหลักสูตร Excel นะสำหรับการตลาดนะของหลักสูตรนี้นะครับ ก็จะมีหัวเรื่องต่างๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมีการเตรียมข้อมูลนะสำหรับการคำนวณแล้วก็ Function สำหรับการวิเคราะห์การขาย หัวข้อที่สองนะครับจะเป็น Function ประยุกต์ใช้งานจริง อันนี้ก็จะมาแนะนำ Function ต่างๆ ให้ที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านการตลาดนะครับ แล้วก็สำหรับหัวข้อที่สามก็จะเป็นการแนะนำเครื่องมือ Analysis ToolPak นะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการพยากรณ์นะพยากรณ์ต่างๆ แล้วก็หัวข้อที่สี่ก็จะเป็นการสรุปตัวเลขนะด้วยคำสั่ง PivotTable นะเพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลออกมาในรูปแบบของรายงานต่างๆ แล้วเราก็จะไปต่อในหัวข้อที่ห้าก็คือปรับแต่งรายงาน PivotTable ให้มันดูเรียบร้อย ดูสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ นะ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีในส่วนของหัวข้อที่หกนะครับก็คือจะมีการสร้างแผนภูมินะจากข้อมูลที่เราสรุปมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาสร้างแผนภูมิสำหรับการนำเสนอข้อมูล แล้วก็ เพิ่มเติมในหัวข้อที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นการแก้ไขรูปแบบข้อมูลในแผนภูมิเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำแผนภูมิมาแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไม่ตรงใจมากนักหรือว่ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเราจะมีการแก้ไขแล้วก็ปรับแต่งข้อมูลในแผนภูมิยังไง ครับเสร็จแล้วนะครับก็จะไปในส่วนของหัวข้อที่แปดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ What if Analysis ก็จะเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์เป้าหมายนะทางด้านเป้าหมายทางการตลาดต่างๆเป้าหมายทางด้านงานขายต่างๆ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับเราก็จะมีหัวข้อที่เก้าก็คือการวิเคราะห์นะหาจุดคุ้มทุนอันนี้มันก็จะมีคำสั่งต่างๆในการวิเคราะห์นะครับเป็นแบบตารางจุดคุ้มทุนก็มีหรือว่าจะเป็นในส่วนของแผนภูมิสำหรับหาจุดคุ้มทุนก็มีนะที่เราเรียกว่า break even point นะครับ อ่ะนี่ก็คือหัวข้อต่างๆสำหรับ Excel สำหรับงานการตลาดนะในส่วนของหลักสูตรนี้นะครับสิ่งที่ทุกท่านจะได้นะครับในการเรียนหลักสูตรนี้ก็แน่นอนครับเมื่อกี้พูดถึงเครื่องมือก็จะมีเครื่องมือ Analysis ToolPak นะครับเครื่องมือต่างๆที่อยู่ภายในโปรแกรม Excel ที่เราจะเอามาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับทุกท่านจะได้วิเคราะห์ในเรื่องของสถิติพื้นฐานต่างๆนะครับวิเคราะห์ในส่วนของแผนการทดลองทางการตลาดต่างๆด้วย แล้วก็สามารถที่ทำรายงานนะครับสามารถที่จะสร้างแผนภูมิเพื่ออธิบายข้อมูลนะแผนภูมิหาจุดคุ้มทุน Break Even Point ได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าหลักสูตรนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะที่ทำงานทางด้านงานขายงานการตลาดโดยตรงนะหวังว่าหัวข้อต่างๆทุกท่านจะสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันในหลักสูตรเลยครับ